Hell's Kitchen สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผม Artist Channel อาร์ตเองครับ วันนี้นะครับแล้วก็มีกับเกม Hell's Kitchen นะครับ ซึ่งเกมนี้ผมเป็นเกมที่มาจากรายการวาไรตี้ทำอาหารสุดโหดนะครับผม และนี่ครับผมดูตามมาเลยนี่ครับ เชฟคนนี้ผมเป็นเชฟขาโหดนะครับผมนี่คือเชฟกอร์ดอนแรมซี่นะครับผมฮะแต่ก่อนที่ผมจะเริ่มเล่นเกมนะครับผมก็ต้องพิมพ์ชื่อตัวเองก่อน นี่พิมพ์ชื่อก่อนเลยครับผมอ่าพิมพ์ไปก่อนเลย เอาละครับ เราพิมพ์ชื่อเสร็จแล้วแล้วก็ create เลยครับ จากนั้นครับผมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยครับผม นี่เราชื่อว่า Artist ศูนย์หนึ่ง เราเริ่มเล่นกันเลย let's go ผมเชฟกอร์ดอนแรมซี่และนี่คือ Hell's Kitchen คุณสร้างอาชีพที่นี่และพัฒนาร้านอาหารของคุณ โดยการสร้างความประทับใจให้ผม ที่นี่เราโยนคุณลงในกองไฟโดยตรง และเริ่มบริการลูกค้าแบบจริง ๆ จัง ๆ ทันที คุณต้องเรียนรู้การทำงานภายใต้ความกดดันต่อลูกค้าที่มีต่อคุณ คุณอย่าพลาดในการควบคุมร้านอาหารแห่งนี้ อาหารคุณภาพคือสิ่งที่สำคัญที่สุดของคุณ และจะชดเชยความใจร้อนของพวกเขา ผ่านความวุ่นวายด้วยกัน และผมจะปิดครัวแห่งนี้ อ่ะครับผมเรามาเริ่มด่านแรกครับผมก็คือนี่มันจะมีทั้งหมดเอ่อห้าสล็อตนะครับผมเราเล่นด่านแรกกันเลยอู้ today special น่ากินจัง อันนี้คืออะไรอ่ะเอ่อเดี๋ยวผมขอแปลก่อนนะ อันนี้มันสลัดผักอุ่นใส่แครอทและน้ำขิง <laughs> โอ้โหถ้าผมแปลผิดผมขออภัยนะฮะ นี่ครับผม อันนี้คือเป็นตำรานะผม ก็คือว่าอันนี้เป็นส่วนผสมและวิธีทำนะครับ นี่แคปไว้ดูได้นะฮะทุกคนเป็นประโยชน์ต่อพวกคุณมาก เอาละมาเปิด Hell Kitchen กันเลย
The doors are opening right now.
ประตูถูกเปิดออกแล้ว อย่างแรกครับผมเราต้องมา tutorial ก่อน อย่างแรกเลยครับผมเราต้องรับลูกค้าเข้าร้านครับผม เชิญเลยครับคุณลูกค้า เชิญสั่งอาหารได้เลยครับ ทีนี้ครับผมรอลูกค้าสั่งอาหารนะครับ เอาล่ะครับผมลูกค้าวางเมนูลงแล้ว พร้อมที่จะสั่งอาหารแล้วผม รับออเดอร์ครับผม จากนั้นก็ switch room ไปที่ kitchen โอเคได้เวลาทำอาหาร ต้องรีบทำนะครับผม ต้องรีบทำให้ทันนะฮะ โอเค เอ้ย เราเอาผักใส่ก่อนนี่ โอเค แล้วก็เอาไอ้อะไรไม่รู้ ชามสีเหลืองนี่แหละ เออ ใส่เข้าไปครับผม ดูตามเวลาด้วยฮะ พอมาถึงเลขศูนย์ปุ๊บ แล้วก็เสิร์ฟลงจานทันทีครับผม โอเค ได้แล้ว
Good.
ดีมาก เสิร์ฟได้ นี่ครับผม ถ้าได้ ห้า ดาวนะครับผม ไฟแห่งความโกรธของเชฟแรมซี่เนี่ยจะหายไปเลยครับผม เกมนี้ผมอย่าทำให้เชฟผิดหวังฮะ นี่ โอเค เอาออเดอร์ไปเสิร์ฟเลย ไปเสิร์ฟให้ลูกค้าเลยเข้า อาหารมาแล้วครับคุณลูกค้า ขอให้อร่อยนะครับ อ่ะ จากนั้นลูกค้าทานอาหารเสร็จแล้วครับผม แล้วก็ทำการเก็บจาน โอเค <laughs> เรียบร้อยครับผม ง่ายๆฮะ
Congratulations.
ขอแสดงความยินดีนะครับ นี่ฮะ ด่านแรกผ่านไปแล้วครับผม ทีนี้เราจะมาต่อที่ด่านสอง กดเข้าไปเล่น stage สองกันเลยครับผม day two นะครับ อู้ น่ากินจัง อะไรอ่ะ อู้ มีเพิ่มโต๊ะมาอีกหนึ่งครับผม อะไรอ่ะ roast tomato soup น่าจะซุปมะเขือเทศแหละ โอเค อ่า นี่คือวิธีทำและส่วนผสมก็ตามนี้ครับผม แคปไว้ดูได้นะครับทุกคน เป็นประโยชน์ต่อผู้คุณมากนะฮะ อ่ะ เปิด Hell Kitchen
The doors are opening right now.
เชฟก็บอกว่าประตูถูกเปิดออกแล้ว อ้าว รับลูกค้า เชิญเลยครับ นี่เตรียมของไว้ก่อนนะฮะ Switch Room เป็น Kitchen นะผม เตรียม เตรียมทำวัตถุดิบไว้ก่อน <laughs> รอลูกค้าสั่งอาหารก่อน โอเค รับออเดอร์ อ้าว ออเดอร์แรกมาแล้ว หมูย่างสองที่ เร็วเข้า ครับเชฟ และทีนี้ครับผม ระหว่างที่ทำเนี่ยก็ต้องเช็คดู Switch Room ไปเรื่อยนะครับผม โอเค ได้ที่แล้ว เออ <laughs> สิบสาม เอ้สิบสามนาที เออ ใช้เวลาไม่นาน อุ้ย ลูกค้ามาแล้ว เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ คุณลูกค้า โอเค อีเอ้ยใกล้แล้ว ใกล้เสร็จแล้ว นิดเดียว หนึ่ง ศูนย์ yes yes โอเค <laughs> ฉันชอบนะ
I like that. I quite like
ความพยายามของนาย เอาไปเสิร์ฟ แล้วก็รับออเดอร์เร็วเข้า อย่าช้า ขอให้อร่อยกับเมนูจานโปรดได้เลยนะครับ โอเค รับออเดอร์ มาเลยครับ อ่า มีออเดอร์ใหม่ ไก่หนึ่งสลัดหนึ่งครับเชฟ นี่ครับผม เราเราต้องจัดการให้ให้ถูกนะครับผมว่าต้องใส่อันไหนก่อน อันไหนหลังฮะ โอเค ไปเก็บจาน โอเคครับผม มาเร็วเข้า เร็วเร็วเร็วได้แล้ว นี่นี่เรียบร้อย <laughs> ทีนี้รอทำให้เสร็จก่อนนะฮะ โอเค ลูกค้าออกจากร้านไปแล้วหนึ่ง ก็คืออิ่มแล้วไง โอเค รอเสิร์ฟโต๊ะนี้ สาม สอง หนึ่ง yes yes ไปเสิร์ฟได้แล้วเข้า
Very interesting so far.
นายมา ได้ไกลแล้ว เก่งมาก ไปไปเสิร์ฟโต๊ะสองเร็วเข้า ขอโทษที่ให้รอนะครับคุณลูกค้า เชิญเลยครับ อ่ะ อิ่มแล้วก็เก็บจานทันทีทันใด <laughs> รวดเร็วครับผม easy ครับ ขอแสดงความยินดีครับ
Congratulations.
อ่ะทุกคนผ่านแล้วฮะปลดล็อก stage สาม day สามครับผมนั่นแหละครับผม เรามาเริ่มเล่นกันเลยครับผมไปกันเลย อู้มี Today Special ด้วย น่ากินจัง อู้มี New Course ครับผม อันนี้คืออะไรอะเกรปฟรุตและ terrine ส้มเลือดกับไอศครีมมาเลตโอเค อันนี้น่าจะเป็นของหวานนะเนี่ย ถ้าผมแปลผิดก็ขออภัยด้วยครับผม นี่เป็นส่วนผสมและวิธีทำก็ตามนี้เลยนะครับผม นี่ฮะ ไปกันเลยครับผม เปิด Hell Kitchen ได้เลยครับ
The doors are opening right now.
ประตูถูกเปิดออกแล้ว รับลูกค้าเข้าร้านเชิญเลยครับคุณลูกค้า โอเค เตรียมเตรียมวัตถุดิบก่อน อ่าฮะ โอเค เชิญสั่งอาหารได้เลยครับ อ่ารับออเดอร์ครับผม รับออเดอร์ฮะ มาเลยมาเลยมาเลย ออเดอร์แรกมาแล้ว ไก่หนึ่งริซอตโต้หนึ่งที่ ครับเชฟ ต้องใส่ว่าไหนก่อนอันไหนหลังต้องต้องดูให้ออกนะครับผม บางทีมันตาลายง่ายฮะท่านผู้ชม โอเค เร็วเข้า เร็วเข้า เร็วเร็วเออ ได้แล้ว yes yes โอเค ไปได้สวยเอ้ยรับลูกค้า รับลูกค้าเข้ามาก่อนโอเคจากนั้นก็ไปเสิร์ฟได้เร็วเข้า
Hallelujah.
ฮาเลลูยาอ้าวไปเสิร์ฟเร็วเข้า ลูกค้ารออยู่ เร็วเข้า ขอโทษที่ให้รอนะครับคุณลูกค้า ไปรับออเดอร์ตัวที่สองเร็วเข้า ออเดอร์มาแล้ว appetizer หนึ่งริซอตโต้หนึ่งที่ครับเชฟ โอเค ไปเก็บจานก่อนเลยเร็วเข้าเร็วเข้า โอเค ใส่ลงไปเลย yes yes โอเค ใส่เรียบร้อย โอเค มามามารับรับออเดอร์ก่อนเลยเร็วเข้า มาครับผม อีกห้านาทีครับผม อีกห้านาทีสี่สามสองหนึ่งไปเสิร์ฟเร็วเร็วเร็ว นายก็ต้องทำให้มันอร่อยนะ
Finally, I've tasted something delicious.
ออเดอร์ต่อมาสปาเกตตี้หนึ่งริซอตโต้หนึ่งครับเชฟ อันนี้ต้องใส่ตัวเลขให้มันเยอะๆก่อนนะฮะ โอเคครับผม ทีนี้ก็รอรอตัวเลขให้มันตรงนะครับผม โอเคเจ็ดหกใส่ไปเลย เย้ <laughs> ไปได้สวยครับ เก็บจานเก็บจาน จากนั้นก็เสิร์ฟเลยเข้าเร็วเข้า
Excellent.
ทำได้ดีมาก มามามาไปเสิร์ฟเลยไปเสิร์ฟเร็ว แล้วก็รับออเดอร์เร็วเข้า เร็ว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 ขอโทษที่ให้รอนานนะครับ รับออเดอร์เร็วเข้า ออเดอร์ใหม่มาแล้ว appetizer หนึ่งหมูย่างหนึ่งที่ครับเชฟ อันนี้เราต้องดูทั้งสองห้องเลยนะฮะ ดูทั้งห้องทานอาหารแล้วก็ห้องครัวนะฮะ นี่นี่ไปได้สวยครับผม ไปได้สวยครับจังหวะนี้ ตอนนี้ลูกค้าออกไปแล้วหนึ่งฮะ ไปแล้วหนึ่งโต๊ะฮะผม ก็คืออิ่มแล้วฮะ ทีนี้รอรอเสิร์ฟลูกค้าโต๊ะสุดท้ายเร็วเข้าไปเสิร์ฟเลย
Very interesting so far.
นายมาไกลแล้วเก่งมาก ไปเสิร์ฟได้เร็วเข้าเร็ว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  กินเสร็จแล้วก็นี่ลูกค้าทานเสร็จแล้วก็ เก็บจาน
I'm a very proud man.
ฉันภูมิใจในตัวนายมาก อ่าฮะปลดล็อกด่านที่สี่แล้วครับผมนะฮะจากนั้นก็ไปเริ่มเล่นด่านสี่กันเลยครับผมไปกันเลย อู้ Today Special อีกแล้วอะไรอะ Pumpkin Risotto with Roast Mushroom อู้มี new ingredient ด้วยครับผมเป็นไก่นะฮะน่าจะเป็นริซอตโต้ฟักทองกับเห็ดนะครับผมโอเคนี่ฮะนี่ก็วิธีทำแล้วก็ส่วนผสมก็ตามนี้นะฮะ โอเคครับผมไปมาเปิด Hell Kitchen
Welcome to Hell's Kitchen.
ยินดีต้อนรับสู่ Hell Kitchen รับลูกค้าเข้าร้านแล้วก็เตรียมเตรียมอาหารก่อนเลยเตรียมทำอาหารไว้ก่อนอ่าฮะ โอเคครับผม Switch room มา โอเครอลูกค้าสั่งอาหารก่อนนะครับผม อ่ะลูกค้าสั่งอาหารแล้วครับผมโอเคมาเลยครับมามามา ออเดอร์แรกมาแล้วแกะหนึ่ง appetizer หนึ่งครับเชฟตอนนี้ฮะเรากำลังทำไก่อยู่ครับผมนี่เร็วเข้าเร็วเข้าสิบสามนาทีสิบสามนาทีเร็วเออใส่แล้วทีนี้ครับผมก็รอรอไปก่อนเอ้ยรับลูกค้าเข้าร้านเร็วเข้ามาครับผมมาหกห้า yes เรียบร้อยครับผมห้าสี่สามสองหนึ่งไปเสิร์ฟเลยเร็วเร็ว
You can do it.
นายต้องทำได้ไปเสิร์ฟเร็วแล้วก็รับออเดอร์ ขอให้อร่อยกับอาหารจานโปรดของคุณนะครับคุณลูกค้าโอเครับออเดอร์ครับมาครับ ออเดอร์ใหม่มาแล้วสลัดหนึ่งแกะหนึ่งครับเชฟ ซึ่งเกมนี้ฮะเขาบอกเลยว่าต้องต้องสู้กับเวลาครับผมต้องสู้กับเวลาจริงๆนี่นี่เรียบร้อยสิบสามนาทีพร้อมกันเก็บจานเก็บจานรอก่อนเลย อาหารใกล้เสร็จแล้วอีกห้านาทีห้าสี่สามสองหนึ่งไปเสิร์ฟได้เลยครับไปไป
I like that. I quite like that.
ฉันชอบนะความพยายามของนายเนี่ยรับออเดอร์แล้วก็ไปเสิร์ฟแล้วเข้าออเดอร์ใหม่มาแล้วแกะหนึ่ง appetizer หนึ่งครับเชฟ ทันแน่นอนครับจังหวะนี้นี่ทันอยู่แล้วเชื่อผม หก yes ใส่ห้าไปเลยเออโอเค ทางฝั่งครัวทางฝั่ง dining room ก็ปกติดีโอเคเก็บจานเก็บ จาน
Not bad.
แล้วก็ไปเสิร์ฟแล้วเข้า เมื่อกี้เชฟผมได้ยินเชฟกระดาว่า not bad not bad ว่าไม่เลวนี่ทำต่อไปโอเคไปรับออเดอร์แล้วเข้า โอเคออเดอร์มาแล้วครับผมมาเลยฮะ ออเดอร์ใหม่มาแล้วริซอตโต้หนึ่งแกะหนึ่งครับเชฟ ทำเตรียมไว้ก่อนนะครับผมเผื่อมีออเดอร์อื่นมานะครับ มาเจ็ดหก yes ใส่ห้าลงไปเลย โอเคเฮ้ยเก็บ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 จานเก็บจาน แล้วก็ไปเสิร์ฟเร็วเข้า ไปไป
Excellent.
เก่งมาก ไปเสิร์ฟเร็วเข้า ลูกค้าโต๊ะสุดท้ายรออยู่เร็วเข้า ขอโทษที่ให้รอนะครับ คุณลูกค้า ทานเสร็จแล้วก็เก็บจานทันทีทันใดอาฮ่าลูกค้าออกจากร้านแล้วครับผม อิ่มแล้วครับจังหวะนี้มา
I'm a very proud man.
ใช้ภูมิใจในตัวนายมาก ปลดล็อกด่านห้าแล้วครับผม อีกอึดใจเดียวฮะ นี่ โอเคครับผม แล้วมาเล่นกันเลย ต้องทำห้าดาวเท่านั้นนะครับ ถึงจะ perfect อู้ today special อะไรเนี่ย อู้ มีโต๊ะมาเพิ่มครับผม อันนี้เมนูอะไรอะอกเป็ดตุ๋นกะหล่ำปีแดงและคาราเมลเอนไดฟ์โอ้โห อันนี้เหรอ ชื่อเมนู special เนี่ย นี่ครับ นี่ครับรีวิว recipe ครับผมก็คือส่วนผสมและวิธีทำก็ตามนี้เลยนะครับ โอเคครับ ได้เวลาเปิด Hell Kitchen ได้เลย
The doors are opening right now.
ประตูถูกเปิดออกแล้ว เหมือนเดิมครับ รับลูกค้าเข้าร้าน จากนั้นก็เตรียมของก่อนเลยนะฮะ แต่ออเดอร์เนี่ยผมจะแบบพูดชื่อเมนูแบบสมมุติเฉยๆนะครับผมนะ ที่ผมพูดไปเมื่อเมื่อกี่ด่านกี่ด่านไม่รู้แหละ เออ ออเดอร์มาแล้วมา ออเดอร์แรกมาแล้ว สลัดหนึ่งหมูย่างหนึ่งครับเชฟ นี่ครับผมจะพูดแบบสมมุติแบบนี้นะครับผม ทางฝั่ง dining room ก็อู้มีลูกค้าเข้ามาครับผม รับครับ เชิญกันเลยครับคุณลูกค้า มาครับผมสามสองหนึ่งไปเสิร์ฟเลย yes yes
Hallelujah.
ฮาเลลูยาโอเคไปเสิร์ฟเลยครับ จากนั้นก็รีบไปรับออเดอร์เร็วเข้า ขอโทษที่รอนะครับคุณลูกค้า โอเค ออเดอร์มาแล้วนี่นี่มามามาออเดอร์มาแล้วปลากระพงหนึ่งไก่หนึ่งครับเชฟ Switch room ครับจังหวะนี้ลูกค้ามาแล้วรับครับ โอเคครับ มาใส่ก่อนเลย เออ อย่างนั้นแหละ จากนั้นก็รอเวลาครับผมสิบเก้าแปดเจ็ดหก yes ใส่ไปเลย ฮ่าฮ่าอันนี้ต้องสู้กับเวลาจริงๆนะเนี่ยอุ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวลูกค้าสั่งอาหารแล้ว โอเค ไปเสิร์ฟเร็ว
Finally, I've tasted something delicious.
รับออเดอร์ เก็บจานแล้วก็ไปเสิร์ฟแล้วเข้า นายก็ต้องทำมันให้อร่อยนะ ครับเชฟ ออเดอร์มาแล้วครับผมสลัดสองที่ครับเชฟ โอเคครับ ตอนนี้ลูกค้าสั่งทีแล้วครับจังหวะนี้ นี่สู้กับเวลาผม นี่มาแล้วครับคุณลูกค้า โอเคครับ รับออเดอร์ก่อนเลย เตรียมไว้เลยครับ เตรียมไว้เลย เตรียมไว้เลย อีกสี่วินาทีสามสองหนึ่งไปเลย เสิร์ฟเลย
Very interesting so far.
นายมาไกลมากเก่งมาก ออเดอร์มาแล้ว ไก่หนึ่ง appetizer หนึ่งครับเชฟ โอเคครับ มาครับ เร็ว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 สิ yes yes เรียบร้อยครับผม สิบสามนาทีฮะ โอเค เก็บจาน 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 เก็บจานก่อนครับ มาผม ทีนี้ฮะ ก็ switching room เหมือนเดิม โอเคครับ สาม สอง หนึ่ง ไปเสิร์ฟเลย เร็วเร็ว
That is absolutely spot on.
ฉันคิดว่านายสื่อสารกับฉันดีที่สุดแล้ว เก็บจานไปเสิร์ฟแล้วก็รับออเดอร์เร็วเร็วเลย เร็วเข้า จอห์นฟิลิป เร็ว ไปเสิร์ฟเร็ว แล้วก็รับออเดอร์เร็วเข้า ขอโทษที่ให้รอนานนะครับ คุณลูกค้า โอเคครับ มาเร็วเร็วเร็วมา มาทำทำทำทีละโต๊ะครับผม ออเดอร์มาแล้วไก่หนึ่งแกะหนึ่งครับเชฟ นี่ฮะ เราต้องทันครับผม เราต้องทำทันนะฮะ มาเร็วเข้าเร็วเร็วเร็วไปเก็บจานเก็บจานเก็บจานรอก่อนเลย ใส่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 เร็วใส่เร็ว ใส่ก่อน เออ โอเค ทีนี้รอผักอย่างเดียว โอเคได้แล้ว มาหกเดี๋ยวหกและห้าเออ เรียบร้อย โอเคครับ สองตัวสุดท้ายแล้วครับผม ลูกค้าออกจากร้านไปแล้วครับผม
Good. Well done.
เก่งทำได้ดีมาก โอเค เชฟชื่นชมแล้วฮะ ออเดอร์โต๊ะสุดท้ายริซอตโต้หนึ่ง appetizer หนึ่งครับเชฟ อันนี้ต้องทำให้ทันเลยนะครับเนี่ย ถ้าช้ากว่านี้เดี๋ยวเดี๋ยวไฟที่ขึ้นตัวเชฟกอร์ดอนแรมซี่เนี่ยเดี๋ยวฟิวขาดแน่ เร็วเข้าครับ เร็ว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 เดี๋ยวเดี๋ยวเชฟกอร์ดอนฟิวขาด โอเค ผ่านครับผม เก็บจานเก็บจานเก็บจาน เก็บจานก่อนเลย Come on come on
Let's go. Yes.
ไปเลยเร็วเข้าใกล้เสร็จแล้วครับเชฟ อีกนิดเดียว yes yes ไม่เร็ว
Not bad.
เร็วเข้าเร็วเข้ารีบไปเสิร์ฟเลย เร็วเร็วเร็วอย่าช้า เร็วเข้า อย่าปล่อยให้ลูกค้ารอนาน ขอโทษที่ให้รอนานนะครับ คุณลูกค้า โอเคฮะ เก็บจาน อิ่มแล้วครับผม ลูกค้าอิ่มแล้วก็เก็บจานทันทีทันใด รอบนี้ ห้าดาว perfect เช่นเคย
I'm a very proud man.
ฉันภูมิใจในตัวนายมากเลย ปลดล็อก ปลดล็อกครับผม Sat Saturday Day six ครับผม วันที่ หก ครับผม มาเลย Today Special โอ้ นี่เป็นคุกกี้ช็อกโกแลตชิพนั่นเองครับผม โอ้ อะไรเนี่ย New Cookware ครับผม เป็น เป็นหม้อ เป็นหม้อทอดนั่นเองฮะ นี่ครับ ส่วนผสมก็ตามนี้ครับผม นี่ แล้วก็วิธีทำด้วยนะฮะ โอเคครับผม มาเลย
Are we ready?
เราพร้อมหรือยัง มาแล้วครับ โอเค รับลูกค้าเข้าร้านแล้วก็เตรียมของเหมือนเดิม รอลูกค้าสั่งอาหารก่อนนะครับ นี่ อันนี้ต้องรอไปก่อนนะครับ โอเค ลูกค้าสั่งอาหารแล้วครับ รับออเดอร์ มาเลยครับผม ออเดอร์แรกมาแล้ว แกะหนึ่งปลากระพงหนึ่งครับเชฟ รับลูกค้าเข้าร้านก่อนเลย มาครับ ทันครับจังหวะนี้หกห้าใช้เวลาไม่นานสี่สามสองหนึ่งไปเสิร์ฟได้เลย เร็ว
Good.
ๆ ดี ไปเสิร์ฟแล้วก็รับออเดอร์ ตอนนี้ลูกค้าเข้าร้านเพียบเลยครับจังหวะนี้ รีบไปรับลูกค้าเข้าเร็ว มารับออเดอร์ รับออเดอร์ ออเดอร์มาแล้วไก่หนึ่ง appetizer หนึ่งครับเชฟ ทานอยู่แล้วเชื่อผม นี่เจ็ด หกเอ้ยเดี๋ยวเจ็ดหกห้าไปเลย โอเค ครับจังหวะนี้รอลูกค้าสั่งอาหารก่อนนะตัวที่สามเนี่ยไปเสิร์ฟตัวที่สอง
You can do it.
นายต้องทำได้ รับออเดอร์เก็บจานแล้วไปเสิร์ฟเร็วๆ ออเดอร์มาแล้ว appetizer หนึ่งริซอตโต้หนึ่งครับเชฟ ใช้เวลาเก้านาทีทั้งสองเมนูนะครับผม ไปเลย โอ้ลูกค้าวางเมนูลงแล้ว รีบไปรับออเดอร์เร็วเร็วเร็ว เอาไปเสิร์ฟเลย
Not bad.
ไม่เร็วนี่ main course complete แล้วครับผม โอเค มา ออเดอร์มาแล้ว ไก่หนึ่งแกะหนึ่งครับเชฟ สิบสามนาที ใส่พร้อมกัน นี่นี่เรียบร้อย คุยไปเก็บจานเก็บจานเก็บจาน เร็วเร็วเร็วลูกค้าสั่งอาหารอีกแล้ว โอเค สั่งอีกสั่งอีกครับคุณลูกค้า สามสองหนึ่งเสิร์ฟเลย
Excellent.
ดีมาก เร็วเข้ารีบไปเก็บจาน แล้วรับออเดอร์แล้วก็รีบไปเสิร์ฟเร็วเข้า เดี๋ยวอาหารเย็นชืด ออเดอร์มาแล้ว ไก่หนึ่งหมูย่างหนึ่งครับเชฟ คราวนี้ฮะ ต้องเร่งมือให้ไวกว่าเดิมครับผม มาเร็ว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 เข้า come on come on come on เฮ้ยรับออเดอร์รอก่อนเลย รับออเดอร์รอก่อน ไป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 เร็วเร็วเร็วเออ นั่นแหละ มาออเดอร์มาซ้อนแล้วครับจังหวะนี้ โอเคครับ โอเค คุมเกมได้สวย จังหวะนี้ห้าสี่สามสองหนึ่งไปเสิร์ฟเลย เร็วเร็ว
Very interesting so far.
นายมาไกลแล้วเก่งมาก มาออเดอร์สุดท้าย แกะหนึ่งสลัดหนึ่งครับเชฟ ทันแน่นอน <laughs> มาสี่ yes ใส่เข้าไป ทีนี้เหลือโต๊ะที่สามนะฮะผม มาครับผม เร็วเร็วเร็ว รอรอเก็บจาน รอเก็บจาน มามามาเสิร์ฟเลย เร็วเร็ว
That is absolutely spot on.
ฉันคิดว่านาย สื่อสารกับฉันเนี่ยดีที่สุดแล้ว มารีบไปเก็บจาน dessert course เคลียร์แล้วครับผม มารีบไป เสิร์ฟเร็ว
Let's go. Yes?
รีบเสิร์ฟด่วนเลยเร็วเร็วไฟขึ้นแล้วเนี่ย โอเค ไฟดับพอดี ไฟกระพริบแบบนี้ก็เก็บจานทันทีทันใดอ่าฮ่าเรียบร้อยแล้วครับ
Congratulations.
ขอแสดงความยินดีนะครับ เอาละฮะปลดล็อกด่านเจ็ดแล้วนะครับผม เราจะมาปิดท้ายกันที่ด่านนี้เลยนะครับผม ไปกันเลย อุ้ย Today Special ว่ะอุ้ยอุ้ยลูกค้ารายใหม่เข้ามาครับผม เดี๋ยวเดี๋ยว Today Special คืออะไรอะพายฟักทองกับน้ำเชื่อมเมเปิลและไอศครีมพีแคนโอเค อันนี้น่าจะเป็นของหวานนะครับผม นี่ครับ ส่วนผสมและวิธีทำก็ตามนี้ครับผม อ่า เดี๋ยวให้ดูเลยมันมีสี่หน้านะครับท่านผู้ชม เป็นประโยชน์ต่อพวกคุณมาก โอเคครับ ได้เวลาเปิด Hell Kitchen ปิดท้าย
Welcome to Hell's Kitchen.
ยินดีต้อนรับสู่ Hell Kitchen รับลูกค้าเข้าร้าน แล้วก็เตรียมของเหมือนเดิมตามสูตรด่านสุดท้ายนี้ครับผมก็คือว่าจะมีลูกค้ารายใหม่เข้ามานะครับผม อันนี้ฮะ เดี๋ยวรอลูกค้าสั่งอาหารก่อนนะครับผม อันนี้เป็นลูกค้าคนธรรมดาครับผมที่มาจองครับผม โอเค มาแล้วครับผมออเดอร์มาแล้วรีบไปรับลูกค้าก่อนเลย ออเดอร์แรกมาแล้ว หมูย่างหนึ่งไก่หนึ่งครับเชฟสิบสองสิบเอ็ดสิบเก้า yes โอเคครับผม <laughs> ไปได้สวยครับผมทีนี้ฮะ ต้องดูต้องดูทั้งสองห้องเลยใกล้เสร็จแล้วครับผม อีกหนึ่งนาทีเสิร์ฟได้เร็วๆดีมากลูกค้ารายใหม่มาแล้วรีบไปรับซะ
Good.
เร็วเข้ารีบไปรับออเดอร์แล้วก็รีบไปเสิร์ฟด่วนเลยเร็วๆจอร์จฟิลิปเร็วๆเข้ามา ออเดอร์ที่สองตัวที่สองนะปลากระพงหนึ่งไก่หนึ่งครับเชฟต้องต้องอันนี้ต้องใส่ตัวเลขที่ที่ว่ามันมันเยอะสุดนะครับผม นี่นี่หกห้า yes ไปเลยครับผมอ่าลูกค้ารายใหม่สั่งอาหารแล้วครับผมสามสองหนึ่งไปเสิร์ฟเลยเร็วๆนายต้องทำได้ไปเสิร์ฟเร็วเก็บจานแล้วก็ไปเสิร์ฟออเดอร์โต๊ะสามแกะหนึ่งปลากระพงหนึ่งครับเชฟทีนี้ฮะผมเกมนี้ฮะเราต้องดูเวลาให้มันดีนะครับผมนี่ฮะต้องเขาดาวให้ดีนะฮะนี่ไงใส่แล้วมารับออเดอร์ครับรับออเดอร์โอเคแล้วก็รีบไปเสิร์ฟเลยเร็วๆไม่เร็วนี่ไปเสิร์ฟเลยออเดอร์ใหม่แกะหนึ่งริซอตโต้หนึ่งครับเชฟอันนี้ครับผมอันนี้คือผมต้องรีบต้องเล่นเล่นบทเชฟกอร์ดอนด้วยนะเนี่ยคือแบบก็คือว่าลูกค้าสั่งอาหารมาปุ๊บก็ต้องสั่งอาหารให้เราทำครับผมโอเคแล้วก็ไปเก็บจานไปเก็บจานครับผมแล้วก็รีบเร็วเข้าหนึ่งเสิร์ฟเลยเร็วๆ
You can do it. Not bad. Excellent.
เก่งมากโอเคไปเก็บจานไปเสิร์ฟแล้วก็รับออเดอร์เร็วเข้าจอร์จฟิลิปอย่าช้าอย่าช้าเลยเร็ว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 อย่าปล่อยให้ลูกค้ารอนานขอโทษที่ให้รอนานนะครับคุณลูกค้าตอนนี้ครับผมออเดอร์มาทีแล้วครับจังหวะนี้ออเดอร์ใหม่มาแล้วไก่หนึ่งสลัดหนึ่งครับเชฟโอเคครับผมเราต้องรีบทันนะฮะต้องรีบทำให้ทันด่วนเลยตอนนี้ออเดอร์มาสองที่ติดๆแล้วนะครับมาครับเร็วเร็วสิวะเออนั่นแหละเออไปได้สวยครับสิบ yes ใส่ไปเลยฮ่าฮ่าโอเคครับผมคุมได้แล้วฮะจังหวะนี้อย่าช้าครับอย่าช้ารีบทำด่วนเลยเร็ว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 หนึ่งเสร็จแล้วไปเลย
Very interesting so far.
นายมาไกลแล้วเก่งมาก มาครับผม ออเดอร์ใหม่มาแล้วครับผม ไก่หนึ่งปลากระพงหนึ่งครับเชฟ คราวนี้ฮะ ต้องรีบด่วนเลยครับผม อย่าปล่อยให้ลูกค้ารอนานนะผม อันนี้โต๊ะสุดท้ายแล้วนะฮะ เป็นลูกค้ารายใหม่ล่าสุดนะผม ไปเลย นี่ <laughs> เร็วเข้า เร็วเร็วเร็วเย่ได้แล้ว <laughs> ไปได้สวยครับผม นี่ฮะ ดูตัวเลขครับผม ไปพร้อมกันเลยอย่างเงี้ย ถึงจะ perfect กว่า หนึ่ง ไปเลย <laughs> เก็บจานเลยที่ไปเสิร์ฟด่วนเลย
Let's go. Yes?
ตอนนี้เชฟกอร์ดอนของเราให้เราเร่งด่วนเลยแล้วฮะ อย่าปล่อยให้ลูกค้ารอนาน ไปเร็ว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  อย่าให้ไฟความโกรธของเชฟกอร์ดอนขึ้น เร็วเร็วเร็ว เออ นั่นแหละ ขอโทษที่ให้รอนานนะครับคุณลูกค้า โอเค ผ่านสักที เก็บจาน โอเคครับผม ไฟแห่งความโกรธของเชฟกอร์ดอนก็ดับลงแล้วฮะ
I'm a very proud man.
ฉันภูมิใจในตัวนายมาก คุณได้ผ่านการฝึกซ้อมมาแล้ว แต่อย่าคิดว่าคุณจะทำให้ผมประทับใจ คุณแทบจะไม่มีรอยขีดข่วนเลยแม้แต่น้อย คุณเริ่มได้รับชื่อเสียง และคุณต้องการทำงานอย่างหนักเพื่อรักษาไว้ ลูกค้าของคุณจะดีขึ้นก็ต่อเมื่อคุณทำมันได้ เอาละครับผม ปลดล็อก ด่านที่สอง นี่ไง นี่ไง ปลดล็อกซอสสอง แอปพีอะไรวะเนี่ย แอป Apprentice ครับผม Apprentice แปลว่าผู้ฝึกงานนะครับผม โอเค ขอจบ part นี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน Hell Kitchen part ต่อไป สวัสดีครับ